สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะตอนนี้บ่าวบ้านนาพามาเที่ยวห้างเนาะมาเดินห้างบิ๊กซีบางใหญ่แล้วก็ โฮมโปรแล้วก็เซ็นทรัลเวสเกตเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวตอนนี้บ่าวบ้านนามาธุระเดี๋ยวสิมาตากแอร์เย็นๆหน่อยเนาะเพื่อนๆนะเนื่องจากว่านานแล้วที่บ่าวบ้านนาบ่ได้ลงคลิปเนาะ อันนี้ก็เป็น รถไฟฟ้าสายสีม่วงตลาดบางใหญ่นะเพื่อนๆนะ โอเคเดี๋ยวบ่าวบ้านนาพาเขาไปด้านในก่อนแป๊บนึง พาไปชมบรรยากาศด้านใน นี่ก็คือรถไฟฟ้าสีม่วงบางใหญ่เตาปูนนะเพื่อนๆนะ คือเราเป็นบางใหญ่เตาปูนนะ อันนี้ก็บางนาอยู่ตลาดบางใหญ่นะสถานเวสเกตนะ สวัสดีสบายดีเพื่อนๆ เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะมื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวบ้านนาออนทัวร์มื้อนี้มาเที่ยวเซ็นทรัลเวสเกตเนาะเพื่อนๆเนาะก็เรียกว่าบ่าวบ้านนาสิมาถ่ายคลิป เดินห้างเย็นๆในห้างเซ็นทรัลเวสเกตเนาะด้านหลังของบ่าวบ้านนาเนี่ยก็สิถ่ายภาพกับหน้ากับหลังหน่อยหนึ่งเนาะเพื่อมันบ่ให้เห็นตัวหนังสือให้ตัวหนังสือมันกลับหัวกลับหางเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ก็คือว่าเป็นด้านหลังของ เซ็นทรัลเวสเกตเนาะเพื่อนๆเนาะ อยู่ปทุมธานีบางใหญ่เนาะเพื่อนๆเดี๋ยวบ่าวบ้านนาจะให้เบิ่งเนาะ โอ้โหนี่เนาะเพื่อนๆตอนนี้บ่าวบ้านนาก็เดินมาถึงห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะก็มาข้างในมาถ่ายบอกข้างล่างเนาะ ภาพมุมก่อนที่ว่าบ่าวบ้านนาถ่ายข้างบนนะ สวยๆนะเดี๋ยวลองมาถ่ายห้างอีลับแบบใกล้ๆเนาะเพื่อนๆเนาะ โอ้ห้องนี้ก็มี Angry Bird นะโหมาเล่นนะวัดดี มาเล่นซ่อนแอบมุมนี้เนาะเพื่อนๆมี มีหลายเนาะ Angry Bird มีมี นี่เนาะเพื่อนๆตอนนี้บ่าวบ้านนาก็พามาเบิ่งภาพมุมสูงเนาะหลังจากที่ว่าเมื่อตะกี้บ่าวบ้านนาถ่ายเป็นมุมข้างล่างแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะก็พามาเบิ่งยีราฟมีปีกเนาะเพื่อนๆอยู่เซ็นทรัลเวสเกตเนาะแล้วก็นี่ก็เป็น Angry Bird เนาะ Angry Bird อ๋อโซนนี้เป็นโซนสเก็ตเนาะเพื่อนๆเนาะน้องๆเพิ่นเล่นสเก็ตเนาะเพื่อนๆก็คือว่าบ่าวบ้านนาก็มาหลายรอบเนาะก็คือว่าบ่ได้ขึ้นมา อันนี้จะเป็นของเด็กๆเนาะเพื่อนๆเนาะก็เป็นสนามเด็กเล่น อันนี้ก็จะมีแบบราวจับเนาะเพื่อนๆเนาะก็จะมีราวจับไปเรื่อย นี่เนาะเพื่อนๆถือว่าเป็นแบบใหญ่สุดๆเลยเนาะเพื่อนๆเนาะคือว่าเป็นสนามเด็กเล่นดีว่าในห้างเซ็นทรัลเวสเกตอยู่ทางเข้าพอดีเนาะเพื่อนๆเนาะอยู่ชั้นบนสุด เพื่อนๆที่ได้มาก็มาเที่ยวมาเล่นได้เนาะเพื่อนน้องๆพาลูกหลานมาเที่ยวได้เนาะเพื่อนๆเนาะก็คือว่าโอ้โหสุดยอด อลังการ อยู่อยู่ชั้นสี่เนาะเพื่อนๆเนาะ อยู่ชั้นสี่ นี่นี่ก็สิมีโรงหนังเนาะเพื่อนๆเนาะโรงหนัง ออฟคอน แล้วก็โรงหนังก็จะอยู่มุมนั้นเนาะเพื่อนๆเนาะโรงหนังเนาะ เออเดี๋ยวบ่าวมานาหาทางลงก่อนเนาะว่ามันมืดแล้วเดี๋ยวกลับบ้านก่อน